สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนๆอีกแล้วนะครับวันนี้ ไปไหนมา เหรอ
ข้าวหมด
ไล่ตาไปไหน
เอ้าก็อยู่นี่
เหรอ ไม่เห็น
เจมมาแม่มาเจมไอ้ต้า อยู่ครัว มาเลยมาเร็ว
ทำอะไร มาเร็วคืออะไร
กินข้าวกัน
อ๋อ กินข้าว นะครับ มาดูว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน อันนี้น้องย้อมขนนะครับ นี่ย้อมขน พอดีว่าฝนมันตก มันก็เลยเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่กำลังต้มน้ำย้อมขนนะครับ นี่ ใช่ดูนะ นี่ นี่ย้อมขน ย้อมขนนะครับ ด้านหลังน้องก็กำลัง ด้านหลังน้องก็กำลังทำ เอ่อ เป่าหัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บเวทีกันนะครับ ดู ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้จะเข้าบ้านพักแล้วนะครับ อืม นี่ครับ อันนี้น้องๆก็กำลังกินข้าว พากันกินอยู่ง่ายๆแบบนี้ครับ
ไปเหมาไปเหมาร้านเลย เอ้ยเดี๋ยว
ร้านยายดาเหรอ
จ้าร้านยายดา เจ๊บอกว่า จะได้หุงใหม่เดี๋ยวอีกหน่อยวันที่ยี่สิบห้าเด็กเข้าเดี๋ยวแม่จะได้บ่นว่ากูเมื่อย เพราะปีที่แล้วใจจนว่า เลิกเถอะแม่เมื่อยละลานแม่เมื่อย เนี่ยอะไรดูดิเขากิน
นี่ครับ เป็นแบบ ที่ทำไว้เบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็จะมาติดกาวติดอะไร นี่ในขนที่ย้อมเราจะเป็นแบบนี้ จะเป็นสีแบบนี้ นี่ จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ จากสีเหลืองนะครับ เป็นสีเขียว นี่ นี่ จากสีเขียวๆเป็นสี เอ้ย จากสีเหลืองนะครับ สีเก่าเป็นสีเหลืองนะครับ ย้อมมาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลย อีเหมียว อีเหมียวท้องทุกคน เหมียวท้อง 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 ดูท้องดู ท้อง ท้องดูมัน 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 ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำขวัญใจแฟนๆของปีที่ห้าด้วยนะครับทุกคน ไม่มีอะไรเป็นทุนจริงๆนะครับไม่มีอะไรเป็นทุนจริงๆทุกคนนอกจาก ความจริงใจนี่ไง ขนสีเหลืองที่จะย้อมนะครับย้อมเป็นสีเขียว นะ ฝาก เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีที่อยากสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือจะเป็น ในส่วนต่างๆสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ยินดียินดีทุกๆทุกๆคำแนะนำยินดีทุกๆแรงสนับสนุนเลยนะครับ ดูสถานที่ทำงาน เดี๋ยวเราจะได้ขยับขยายได้ย้ายนะครับเอาเวทีออกก็จะได้ย้ายละ พวกของคืนก็จะเอาออกเนี่ย เพราะมันแขวนกันนั่งร้านเวทีเดี๋ยวจะได้คนออกไปหมดเลย เนี่ยครับเดี๋ยวจะได้คนออก เดี๋ยวจะได้เอาออกนะครับ ต้องหาที่เก็บนะครับ นี่อ่างปู่นะครับ นี่อ่างปู่ นี่นะครับอ่างปู่ โอ้ นะครับ นี่นะครับ